ไม่มีหน่วยงานใดที่เข้ามาช่วยเหลือพวกเราเลยนะครับ แม้จะมีสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็ดี แต่ว่าหากมีกรณีพิพาทในด้านข้อกฎหมายแล้วเนี่ย ก็จะมีปัญหาในการที่จะจัดนิติกรเข้ามาช่วยวัดต่างๆนะครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนำไปสู่ การแก้ไขปัญหาที่ผิดฝาผิดตัวแล้วก็ไม่ถูกจุดนะครับ ก็มีปัญหาในหลายๆด้าน ทีเนี้ย มูลนิธิทนายกองทัพธรรมของเราเนี่ยนะครับ โดยท่านอนันต์ชัย ไชยเดชเนี่ย เรามีโครงการที่เรียกว่าโครงการถวายความรู้พระภิกษุสามเณรมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ โดยเฉพาะในเขตปกครองภาคสิบ ภาคสิบเอ็ดแล้วก็ภาคแปด แล้วก็ ทางหนใต้ แล้วก็ในส่วนพื้นที่ภาคกลาง แต่โดยมากแล้วเนี่ยจะไปบรรยายถวายความรู้ในส่วนของคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย เป็นส่วนมาก ที่เป็นคณะสงฆ์คณะธรรมยุตเนี่ย เราแทบยังไม่ได้ไปเลยครับ เนื่องจากว่าเขตการปกครองคณะสงฆ์ที่เป็นของฝ่ายมหานิกายเขาเนี่ยกว้างมาก เฉพาะปีที่แล้วเนี่ยใช้เวลาเกือบครึ่งปีครับในการบรรยายถวายความรู้ในเขตปกครองภาคแปดเอ่อภาคภาคภาคสิบครับ ของจังหวัดไล่ตั้งแต่จังหวัดอุบลยโสธรมุกดาหาร เจ็ดแปดจังหวัดครับ คือกว้างมาก แล้วก็ไปแต่ละที่เนี่ยมีเจ้าคณะพระสังฆาธิการแล้วก็ไวยาวัจกรมาร่วมพัน แต่ว่าที่น่าตกใจที่สุดก็คือว่าคณะสงฆ์ภาคใต้ครับ คณะสงฆ์ภาคใต้เนี่ยมีความเป็นเอกภาพมากในการที่จะมารับรู้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับวงการคณะสงฆ์และปัญหาด้านกฎหมาย ไปบรรยายในเขตภาคใต้เนี่ยพระจะเยอะมากครับ เจ้าคณะพระสังฆาธิการจะมาจนกระทั่งว่าต้องมีเก้าอี้เสริมครับ บางที่นี่พันพันกว่า ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีครับว่าในปัจจุบันเนี่ย พระภิกษุสามเณรเราครูบาอาจารย์แม้คณะสงฆ์เราเองเนี่ยตระหนักรู้ในปัญหาที่เกิดขึ้นว่าในยุคโลกาภิวัตน์เนี่ย นอกจากปัญหาเรื่องการมีบุคคลภายนอกมาทำลายพุทธศาสนาของเราไม่ว่าในรูปแบบของการทำลายล้างบิดเบือนพระพุทธธรรมคำสั่งสอนหรือแม้กระทั่งในรูปแบบของการที่จะเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในวัดนำไปสู่ปัญหาต่างๆแล้วเนี่ยปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปัญหาการแก้ไข ใน เรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับคณะสงฆ์ซึ่งไม่มีความชัดเจนเลยพอมีคดีขึ้นลงขึ้นศาลปั๊บก็จะมีปัญหาจนกระทั่งว่านำไปสู่ เรื่องต่างๆที่มันอีลุงตุงนางมาครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็กราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระโดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคณะภาคแปดหลวงพ่อรองเจ้าคณะภาคแปดและหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนะครับที่เมตตาให้มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเราได้มีโอกาสมารับใช้ได้มีโอกาสมากราบถวายความรู้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายนะครับถวายแด่เจ้าคณะพระสังฆาธิการครับผมอยากจะเรียนเชิญท่านประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมครับ
ครับก็ กราบนมัสการพระเดชพระคุณทุกรูปนะครับ ก็ดีใจครับที่จริงวันนี้ผมมีศาลนะมีศาลทั้งหมดเจ็ดวันเลย แต่วันนี้ก็ลานะครับก็ขอมาถวายความรู้ณที่นี่นะเพราะว่าเป็น เร่งด่วนก็เลยมา ก็อยากจะ กราบเรียน กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับว่ามูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ย เกิดจากธรรมยุทธ์นะครับ เกิดจากหลวงปู่แสงยานวโร ที่ วัด อรัญญวิเวกจังหวัดอำนาจเจริญตอนสมัย วิกฤตการณ์หลวงปู่แสงกับหมอปลาเกิดตอนนั้นแหละครับ แล้วเกิดทนายกองทัพธรรมเนี่ย เกิดวันที่สิบห้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเป็นวันวิสาขบูชาพอดีเลย คำคำนี้ครับคำแรกที่ว่าทนายกองทัพธรรมเนี่ย ตอนที่ผมไปกราบนมัสการหลวงปู่แสงว่าจะเอาเรื่องกับกลุ่มหมอปลาหรือไม่ ท่านก็ไม่เอาเรื่องเราก็เลยออกมาแถลงข่าว ที่วัดป่าอรัญญวิเวก แล้วก็มีคำคำหนึ่งที่เราพูดขึ้นมาก็คือว่าเราจะเป็น ทนายกองทัพธรรมให้กับ หลวงปู่แสงแล้วก็พระภิกษุสามเณร ทั่วประเทศคำเดียวเองครับ แล้วก็ไม่ได้เคยคิด ปรากฏว่าคำนี้นักข่าวก็จับมาเป็นประเด็นแล้วก็ตีข่าวออกไป วันนั้นแหละครับเป็นวันที่กำเนิดทนายกองทัพธรรม นะ หลังจากที่เรากลับมาเนี่ยเราก็ มีพระภิกษุสามเณรเป็นจำนวนมากครับ ที่ ขอความช่วยเหลือเราก็เลยลอง ให้มีการสมัคร สมาชิกไม่ว่าจะเป็นทนายความ พระแล้วก็ พี่น้องประชาชน ไม่น่าเชื่อครับมีทนายทั่วประเทศสามร้อย เจ็ดสิบกว่าคนครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด แล้วก็มีพระภิกษุรวมถึง ประชาชน สองร้อยกว่าตอนนี้เรามีสมาชิกห้าร้อยกว่า นะ ผมก็ไม่คิดว่ามัน มันจะมาไกลถึงขนาดนี้และจากคณะบุคคล ก็กลายมาเป็นมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ผลงานผมคิดว่า พระคุณเจ้าทั้งหลาย คงจะเห็นแล้วครับ ว่ามูลนิธิเราตอนนี้เนี่ย เราช่วยเหลือดูแลบำรุงพระพุทธศาสนา ป้องปรามกำจัดพุทธบริษัทสี่ ที่จะมาทำลายพระพุทธศาสนา จริงๆนะครับ แล้วในการช่วยเหลือของเราเนี่ย เราไม่เคยคิดค่าใช้จ่ายเลยนะ เราไม่เคยคิดเงินเลยเราทำให้ฟรี แล้วเราก็มีทนายทั่วประเทศที่จะให้ความช่วยเหลือ สิ่งหนึ่งที่ มันเกิดโครงการนี้ขึ้นมาก็คือ หลวงพ่อวัดโมลีเนี่ยท่านอยากให้ผมสองคนเนี่ยไปบรรยาย ชั่วโมงเดียว ผมบอกว่าทำไม่ได้หรอกกฎหมายมันเยอะ ทั้งกฎหมายกฎหมายแต่ละสมาคมประกาศมติ ของมหาเถรสมาคม เยอะมากกฎกระทรวงอีก ก็เลยกลับมาเตรียมตัว ประมาณสามเดือนก็เลยจัดทำเป็นโครงการถวายความรู้ เรื่องกฎหมายและวิชาการแก่พระสังฆาธิการ พระภิกษุ ไวยาวัจกร คณะกรรมการวัด และประชาชนทั่วประเทศรวมทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งแล้วนะครับที่จริงแล้วเนี่ยครั้งที่สิบเอ็ดเนี่ยจะต้องอยู่ที่หาดใหญ่วันที่สิบหก แต่ปรากฏว่า พระที่ที่เป็น
ท่านมหาทิติพงศ์ครับ
เพื่อน ท่านท่านท่านขอด่วนก็เลยก็เลยเป็นครั้งที่สิบสองที่นี่ครับเดี๋ยววันที่สิบหกก็ไปที่หาดใหญ่
ครับ อดีตสัตธรรมิกครับ ไปที่หาดใหญ่ครับ
ก็นี่คือความเป็นมา ของมูลนิธิทนายกองทัพธรรมก็อยากจะให้ พระธรรมยุทธ์ ทุกท่านภูมิใจไว้นะครับว่ามูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ย เกิดจากธรรมยุทธ์เกิดจากหลวงปู่แสง และก็มีผลงานโดดเด่น มาจนถึงทุกวันนี้นะครับและที่โดดเด่นมากก็คือว่ามติมหาเถรสมาคมที่ สี่สองสี่ทับสองห้าหกเจ็ด เนี่ย
ครับ
ที่ มหาเถรสมาคม มีมติออกมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นคุณ กับคณะสงฆ์ทั่วประเทศ สรุปสั้นๆก็คือว่า ถ้าใครสอน